โอ้โหราคาในใจเหมือน ผมคิดไว้ที่บ้านมาเลยอะ
เอา
ว่าพี่เสกต้องซื้อเท่าไหร่อะ
ซื้อเนี่ยอย่างเนี้ยซื้อ
เฮ้ย ซื้อไปไม่เสียหายแล้วพระราคาเนี้ยดูดีไม่ดีถอดซุ้มกอออกดูแล้วอะ
อืม
<laughs> พอดีไง
ถอดแล้ว ตุ้มกอก็ขายสองแสนห้า
ซุ้มกออะ
อืม จะไปถอดออกไงนี่เดี๋ยวก็เราก็ใส่อย่างอื่นไป
รู้ได้ไง โอ้โหใส่ทองเลยอันนั้นได้เลยหน้าจัว
อันเนี้ย
ใส่ได้ปะ โอ้โหพอดีเลย
ได้ไหม
เข่าชน
เท่าทนไหม
โอ้โห อาจารย์บง
ทนไหมอาจารย์น้อยทนไหม
อาจารย์บงดูนะครับอาจารย์อาจารย์บงดูนะ พระเพื่อที่ให้มาดูสร้อยนะหูใหญ่กว่าเราอีกอาจารย์
อืมพูด โอ้ย โหนี่รายงานเจ้านายเลยนะ
เออ โอ้โหรายงานลูกพี่เลย
โอ้โห
ว่าเดี๋ยวก็เดือนมีนาก็เจอกันแล้วอ่ะ
อย่าไปทำอย่างนั้นนิดน้อยผมจะได้ขอพระก็ขายกินได้บ้างเลี้ยงตัว
<laughs> อะไร โอ้โหเขาให้อยู่แล้วอาจารย์นะอาจารย์วงอ่ะอืมอาจารย์วงกำแพงนครสวรรค์
โอ้ เอาให้แต่ อีวันนั้นมานะ
อ่า ว่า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 
มา อาจารย์จะเอาอะไรไปเลือกเอาเลย
อ่า
ตรงหน้าร้านเก่านะ
อ่า
พอเห็นสร้อยปุ๊บบอกโหผมไม่ให้อาจารย์แล้วอาจารย์
<laughs>
สร้อยเส้นใหญ่กับผมอีกอะพูดไปได้อะ เปิดตู้เปิดท้ายรถแล้วนะ
อ่า
เปิดท้ายรถได้ผมแล้วโอ้โหพระสี่กระบะเลย
อืม อ่า
บอกอาจารย์จะเอาอะไรไปเลือกเอาเลย
อ่า
พอเห็นสร้อยแค่นั้นน่ะบอกโอ้โหอาจารย์รวย ผมไม่ต้องเอาลักว่างั้นเลยโอ้โห
<laughs> โอ้โหฝาก
มันไม่ใช่รวยสร้อย
ฝาก โอ้
ลูกสาวก็ซื้อให้
ฝากถึงอาจารย์บุ้งหน่อยนะครับเนี่ยวันนี้วันนี้วันปกติว่าจะไม่มานะวันนี้วันครูนะ
อืม
อืมก็เลยมาเที่ยวหา
โอ้โห
อาจารย์นะ
พอเห็นสร้อยแค่นั้นเองปิดกล่องพระเลย
อืม
สามสี่กล่องสามสี่ตู้ถาดแดงๆ กล่องแดงๆอ่ะ
พัดท่าเลยโอ้โห
โอ้แต่กูก็ลืมมันดิ
อือหือ
กูก็คิดว่าเขา
เนี่ย นี่หลวงพ่ออะไรนะพี่
ฮะ
หลวงพ่ออะไรนะ
เนี่ย
อ่า
หลวงพ่อโอด สันเสน
โอ้โหดำปิดเลยดำปิดเลย
ขึ้นลุงเลยอ่ะ
เป็นลุงเลย แล้วเราซื้อราคาเท่าไหร่
เอาสามพันเนี่ยไปเถอะ
โอ้โหไม่ได้ฮะ
จบ
ไม่ได้ฮะอาจารย์
ขอไว้สักองค์
โหไม่ได้จริง
อืมพระก็เดี๋ยวนี้มันลงมาเยอะแล้ว
อืม ลง
ผมก็รู้อยู่มาก่อนเออก็ยัง
ไม่ได้ไม่โดน
เออว่าบุญบาปนะตัวตัวเกเดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วนะเนี่ย
<laughs> โอ้โห
ไม่ก็เจอแล้ว
ออกสื่อไม่ได้นะตัวเกตัวเกอเกออะไรเนี่ย
เอาเหรอ
อืม
ผมไม่รู้
ออกได้ออกสื่อได้ไม่ใช่เดี๋ยวจะเราจะเสียไง
อืม
อ๋อพูดถึงว่าเก๊ก็ไม่เจอแท้ก็ไม่เจอนะ อื
หายาก
ม
ใช่
ขอชมได้ไหมสวยไหม สวยไหม ต่อต่อต่อไว้เท่าไหร่นะสามสิบ
เอ๊ก็ สามพันสามพันบอกซื้อ
สามพันซื้ออืมผมก็ซื้อว่ะ
ซื้อเก็บไว้สักองค์
ผมก็ซื้อว่ะสวย
อ่าอย่างคุณมันซื้อ
อืม วางไว้นี่
ไม่ต้องวาง
อืม อาจารย์บอยทักมานะทักมาหาอาจารย์เสกเลยเขาซื้อสามพันนะสงสัยเราจะขาดทุนสองพันมาดูแล้วอ่ะ
หายผมยังผมยังเป็นหนี้อาจารย์บอยยุคแปดร้อย
<laughs>
เออเดี๋ยวให้ว่ะ